เด็กชายคนหนึ่ง แบกน้องสาวเดินลุยแดดตามหาพ่อที่หายไป แต่สิ่งที่เขาเจอ กลับไม่ใช่แค่พ่อ แต่เป็นความลับดำมืดที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย เมื่อเงามืดเริ่มไล่ล่าความจริงเริ่มเผยออกทีละชั้น และเขาต้องตัดสินใจ ระหว่างความรักหรือความรอด เรื่องราวที่จะทำให้คุณขนลุก ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เด็กชายคนหนึ่งเดินเท้าเปล่าบนถนนลูกรัง แสงแดดแผดเผาผิวคล้ำของเขาจนแสบ เหงื่อไหลอาบใบหน้าผสมกับฝุ่นแดงจนเปื้อนเป็นคราบ เขาอุ้มน้องสาววัยแบเบาะไว้แนบอก เสียงลมหายใจน้อยๆของน้องยังพอให้เขามีกำลังใจ บ้านหลังหนึ่งปรากฏอยู่ไกลลิบๆท่ามกลางทุ่งหญ้าแห้งกรัง เขาก้าวเข้าไปอย่างลังเลใจเต้นระรัว มือเล็กๆยกขึ้นเคาะประตูไม้เก่า ไม่มีเสียงตอบรับมีเพียงเสียงสุนัขหอนแว่วมา เขาตัดสินใจเดินต่อ ไปยังตลาดกลางหมู่บ้าน กลิ่นควันจากร้านอาหาร กระทบจมูกทำให้ท้องร้องโครก ผู้คนมองเขาอย่างสงสัยเด็กชายในเสื้อขาดรุงวิ่งอุ้มน้องเดินร้องเพลง เสียงเพลงของเขาสั่นเครือ เนื้อหาพูดถึงความคิดถึงพ่อที่หายไป ดวงตาของเศรษฐีแก่คนหนึ่งในร้านน้ำชาสั่นไหว มือเขาหยุดช้อนที่กำลังตักซุป เสียงเพลงนั้นชัดเจนและเศร้าเกินกว่าจะเมินเฉย เขาเดินเข้ามาใกล้พิจารณาเด็กชายอย่างถี่ถ้วน หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นราวกับจำน้ำเสียงเพลงนั้นได้ เขายื่นมือออกมามือที่สั่นเทาเหมือนความกลัวบางอย่างย้อนกลับมา ชื่อเจ้าคืออะไร เสียงเศรษฐีเอ่ยเบาๆ เด็กชายตอบช้าๆด้วยเสียงแหบพร่า ผมชื่อธันวาพ่อชื่อธนูแม่ชื่อเดือน เศรษฐีชะงัก ซุปในถ้วยร่วงลงพื้นโดยไม่รู้ตัว เสียงชามแตกดังลั่นไปทั้งร้าน สายตาทุกคู่หันมามอง แต่เขาไม่สนใจ เขาจ้องหน้าเด็กคนนั้นนิ่ง มือหนึ่งยกขึ้นลูบแผลเป็นรูปจันเสี้ยวที่ต้นคอ น้ำตาเริ่มไหลจากดวงตาที่ฝืดแห้งมานานหลายปี เขาถามอีกครั้งเสียงสั่นเครือ แม่ของเจ้ามีแผลตรงคิ้วใช่ไหม เด็กชายพยักหน้า เสียงหัวใจของเศรษฐีเต้นถี่จนแทบจะระเบิด เขายืนขึ้นอย่างช้าๆ ร่างกายเริ่มสั่นเทาเหมือนกำลังรับรู้ความจริงที่ไม่อยากเชื่อ ข้างนอกลมกรรโชกแรง เมฆดำค่อยๆปกคลุมท้องฟ้า สายลมพัดกระดาษปลิวว่อนจากมือพ่อค้าธันวากำมือแน่นหัวใจเขาเต้นแรง ในแววตาของเศรษฐีมีบางสิ่งกำลังจะเปิดเผย เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากหญิงชราในร้านข้างๆ เธอมองเศรษฐีตาค้างมือชี้มาที่นาฬิกาบนผนัง วันนี้ วันที่ภรรยาเจ้าเคยตายเมื่อสิบปีก่อน เศรษฐีทรุดลงกับพื้นมือปิดหน้าแน่น เด็กชายยืนอึ้งรู้สึกถึงบางอย่างในอากาศ ความหนาวเย็นแทรกซึมเข้าผิวหนังทั้งที่แดดยังจ้า เสียงนาฬิกาดังติ๊กตอกชัดเจนผิดปกติ ในหัวของเขามีเพียงคำถามหนึ่งลอยขึ้นมา เขา คือพ่อของเราจริงหรือ เสียงหัวใจธันวาดังอื้ออึงในหู เขาก้าวถอยหลังเล็กน้อย น้องสาวในอ้อมแขนเริ่มร้องไห้ เสียงร้องนั่นทำให้เศรษฐีเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาจ้องมองเด็กทั้งสอง ริมฝีปากขยับช้าๆ นั่น คือน้องเพลงใช่หรือไม่ ชื่อที่ไม่มีใครเอ่ยมานานทำให้ธันวาชะงัก เขาพยักหน้าช้าๆ เศรษฐียกมือขึ้นแตะแก้มตัวเอง เหมือนจะเช็คว่าตนยังตื่นอยู่หรือไม่ ความทรงจำพรั่งพรูกลับมาเหมือนน้ำหลาก เสียงหวีดลมยังคงดังอยู่ข้างนอก บรรยากาศในร้านเงียบราวกับเวลาหยุดหมุน เศรษฐีลุกขึ้นย่องเข้าหาเด็กชาย มือสั่นๆยื่นออกมาราวกับจะสัมผัสลูกในไส้ แต่ธันวากลับขยับถอย เขารู้สึกถึงความเย็นเยือกในลำคอ เสียงหนึ่งในหัวกระซิบว่า อย่าไว้ใจง่ายๆ แววตาของเศรษฐีเปลี่ยนไปชั่วขณะ จากความเศร้ากลายเป็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้ เขายิ้ม แต่มันไม่ใช่รอยยิ้มของพ่อ มันคือรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยบาดแผลและความผิดบาป ธันวากอดน้องแน่นขึ้น เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก แล้วไฟในร้านก็ดับวูบ ทั้งร้านตกอยู่ในความมืด เสียงลมหายใจของทุกคนเงียบงัน มีเพียงเสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาจากประตูหลังร้าน เศรษฐีหันไปช้าๆ หน้าซีดเผือดริมฝีปากสั่นระริก เดียน ใช่เจ้าไหม เด็กชายมองตามสายตา ร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในเงามืด เธอสวมชุดเก่าๆเปรอะเปื้อน ผมยาวรุงรังปิดใบหน้าครึ่งหนึ่ง เธอก้าวออกมาทีละก้าว เสียงรองเท้าแตะพื้นไม้เก่า ทุกย่างก้าวทำให้พื้นสั่นสะเทือน เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าที่ธันวาเคยเห็นในรูปถ่าย แต่ในตอนนี้กลับซีดขาวริมฝีปากแห้งแตก ดวงตาจ้องมองเขา ไม่ใช่ด้วยความรัก แต่ด้วยความว่างเปล่า เสียงน้องสาวหยุดร้องทันที เหมือนบางสิ่งกดดันอยู่รอบตัว อากาศหนักขึ้นจนธันวาหายใจแทบไม่ออก แล้วหญิงคนนั้นก็พูด เสียงของเธอเย็นเยียบจนเสียวสันหลัง ลูกแม่ ตามหาแม่ทำไม ธันวารู้สึกขนลุกทั่วร่าง เขาพยายามถอย แต่ขากลับไม่ขยับ เงาดำบางอย่างเกาะพันข้อเท้าไว้แน่น เศรษฐีถลาไปข้างหน้า เขาร้องเรียกชื่อหญิงคนนั้น แต่เธอไม่มองเขา เธอจ้องแต่ธันวา ราวกับโลกทั้งใบมีเพียงเขาอยู่ตรงนั้น เงาสีดำค่อยๆคืบคลานขึ้นมาจากพื้น กลืนกินแสงที่เหลืออยู่ และเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นทั่วร้าน พวกเขา กลับมาแล้ว ธันวาหันซ้ายหันขวา แต่ทุกคนในร้านนิ่งงัน เหมือนกลายเป็นรูปปั้น ไม่มีใครกระพริบตา ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ เงาดำที่พื้นแผ่ขยายเลื้อยผ่านโต๊ะเก้าอี้และขาของเศรษฐี มันเย็น เย็นจนน้ำแข็งยังดูอบอุ่น เด็กชายกอดน้องแน่นขึ้น น้องสาวเงียบผิดปกติ เหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน หญิงปริศนาก้าวเข้าใกล้ กลิ่นเน่าเปื่อยลอยมากระทบจมูก ธันวาเบือนหน้าหนี หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เสียงกระซิบยังคงดัง พวกเขากลับมาแล้ว เพื่อทวงคืน เศรษฐีเอื้อมมือไปจับแขนของหญิงนั้น แต่มือของเขาทะลุผ่านเหมือนควัน ตาของเขาเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่น เดือน เจ้าไม่ใช่เดือน เจ้าเป็นอะไรกันแน่ หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น ดวงตากลวงโบ ไม่มีตาดำไม่มีแววตา มีเพียงความว่างเปล่า ธันวารู้สึกเหมือนโดนจ้องทะลุเข้าไปถึงวิญญาณ ทันใดนั้นน้องสาวก็ร้องไห้เสียงหลง เสียงกรีดร้องนั้นทำให้หญิงปริศนาชะงัก เธอหันขวับไปมองน้องเพลง และพูดด้วยเสียงกระซิบ เขายังอยู่ในตัวเธอ เงาดำที่พื้นดีดตัวขึ้น โอบล้อมน้องเพลงไว้ทันที เด็กชายพุ่งเข้าไปคว้า แต่สัมผัสได้เพียงอากาศ น้องหายไปจากอ้อมแขน เหลือเพียงผ้าห่มผืนเล็กที่หล่นอยู่บนพื้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากรอบทิศ ไม่รู้ว่ามาจากใคร หรือจากที่ใด หญิงปริศนาหันหลังกลับ ร่างของเธอละลายเป็นควันดำ ลอยวนรอบเศรษฐีก่อนจะซึมเข้าสู่ร่างเขา เศรษฐีกรีดร้องลั่น ดวงตาเปลี่ยนสีเป็นดำสนิท ร่างสั่นเทาราวกับกำลังต่อสู้บางอย่างในตัว มือข้างหนึ่งคว้าโต๊ะไว้แน่น อีกข้างยกขึ้นกุมหน้าอก ธันวายืนแข็ง ขาทั้งสองไม่ขยับ เสียงของน้องสาวดังก้องในหัว อี ช่วยหนูด้วย เขากัดฟันแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม และเขาตัดสินใจ ต้องตามน้องกลับมา แม้ต้องเดินผ่านเงามืดนี้เพียงลำพัง ธันวาก้มลงหยิบผ้าห่มผืนนั้นขึ้นมา กลิ่นน้ำนมและแป้งเด็กยังติดอยู่ หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ความกลัวกัดกินสติ แต่เสียงของน้อง ยังอยู่ในหัว เขาสูดหายใจลึก เงยหน้าขึ้นมองเศรษฐีที่ยืนนิ่ง ร่างกายบิดเบี้ยวเหมือนบางสิ่งควบคุมอยู่ ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองเขา ในวินาทีนั้นธันวาเห็นแววตาของพ่อแท้ๆแวบขึ้นมา พ่อ ถ้าพ่อยังอยู่ในนั้น ช่วยหนูด้วย ได้ไหม ร่างของเศรษฐีสั่นแรงขึ้น เหมือนคำพูดนั้นจุดชนวนบางอย่าง เสียงร้องคำรามดังก้อง เงาดำพวยพุ่งออกจากป่าเขา ลอยวนเหนือหัวธันวา รูปหน้าผู้หญิงผมยาวปรากฏในเงานั้น เจ้าทิ้งข้า เจ้าปล่อยให้ลูกเราตาย และวันนี้เจ้าคิดจะขอคืนนั้นหรือ ธันวาถอยหลัง แต่พื้นร้านกลับยืดออก ไม่มีทางหนี เงานั้นเคลื่อนเข้าหาเขา อากาศเย็นเฉียบทะลุถึงกระดูก มือของเงายื่นออกมา ปลายนิ้วยาวแหลมจะแตะหน้าผากเขา แต่ก่อนที่จะถึงตัว แสงสว่างวาบก็ปัดตู้จากผ้าห่มในมือธันวา เงากรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง แสงนั้นส่องทะลุร้าน เผยให้เห็นภาพเงาจำนวนมากที่หลบอยู่ตามมุม เด็กชายเบิกตากว้าง นี่ไม่ใช่เงาธรรมดา คือดวงวิญญาณ ผู้คนที่เคยหายตัวไปจากหมู่บ้านนี้ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเขา เสียงของแม่ อ่อนโยนและมั่นคง ธันวา พาแสงกลับมา แสงนั้นอยู่ในใจเจ้า เขาหลับตา กำผ้าห่มแน่น นึกถึงคืนที่แม่เคยร้องเพลงกล่อม นึกถึงมืออบอุ่นของแม่ นึกถึงเสียงหัวเราะของน้องสาวในอ้อมอก แสงในมือเขาเริ่มเรืองขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม จนเงาทั้งร้านต้องถอยร่น เสียงร้องของวิญญาณดังระงม เศรษฐีทรุดลงกับพื้น หอบหายใจราวกับเพิ่งฟื้นจากฝันร้าย ธันวาลืมตาขึ้น รอบตัวกลับมาสว่าง แต่ในแสงนั้น เขาเห็นบานประตูบานหนึ่งปรากฏขึ้นกลางร้าน ประตูเก่าแก่ มีสลักลวดลายคล้ายเถาวัลย์พันเกี่ยว แต่สิ่งที่ทำให้เขาเย็นวาบ คือน้ำตาที่ไหลออกมาจากรูกุญแจ เสียงของน้องสาวดังแว่ว พี่ หนูอยู่ในนั้น ธันวาก้าวไปช้าๆ มือยื่นไปจับลูกบิดประตู ลมหายใจกลั้นไว้ในอก และเขาเปิดมันออก ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ เสียงเอี๊ยดอ้าของบานพับดังก้อง กลิ่นชื้นแฉะและอับชวนคลื่นไส้พุ่งเข้าจมูกทันที ภายในเป็นทางเดินมืดมิด กำแพงทั้งสองข้างเต็มไปด้วยคราบดำคล้ายเขม่าวควัน พื้นเหนียวหนึบทุกย่างก้าวที่เหยียบลงไป ธันวาก้าวเข้าไป แสงจากผ้าห่มในมือยังส่องนำทาง เสียงน้องสาวยังดังเบาๆนำเขาไปข้างหน้า พี่ หนูแนว พี่ อย่าทิ้งหนู หัวใจธันวาเหมือนจะหลุดออกมา ทุกคำเรียกของน้องคือแรงผลักให้เดินต่อ แต่ยิ่งลึกเข้าไป เสียงรอบตัวก็เปลี่ยนไป เริ่มมีเสียงกระซิบอื่นแทรกเข้ามา เสียงหัวเราะเบาๆ เสียงร้องไห้สะอื้น เสียงเล็บข่วนกำแพงอย่างช้าๆ เงามืดเคลื่อนไหวอยู่ในมุมสายตา เหมือนมีใครแอบมองอยู่ทุกฝีก้าว เขาไม่หันไปมอง แต่รู้ว่ามีบางสิ่งกำลังตามเขามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น ผนังทั้งสองข้างก็หายไป เปิดเผยพื้นที่กว้างใหญ่เหมือนโบสถ์ร้าง ตรงกลางมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ น้ำในบ่อไม่สะท้อนแสงเลย ดำสนิทราวกับไร้ก้น ธันวาได้ยินเสียงร้องไห้ดังจากบ่อน้ำ น้องสาวของเขา เสียงนั้นชัดเจนใกล้จนแทบเอื้อมถึง เขาวิ่งไปที่ขอบบ่อ ก้มลงมอง และเห็น ดวงตาของน้องสาวจ้องมองขึ้นมา แต่เธอไม่ได้อยู่คนเดียว มือจำนวนมากจับแขนขาและเสื้อผ้าเธอไว้ แต่ละมือนั้นซีดขาวแหลมคมและบิดเบี้ยว น้องสาวยื่นมือขึ้น พี่ ช่วยหนู ธันวาไม่ลังเล เขากระชับผ้าห่มไว้ในมือ แล้วกระโดดลงไปในบ่อน้ำนั้น ความเย็นช็อกทันทีที่สัมผัส มันเย็นจนแทบหยุดหายใจ ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เขาดิ่งลงลึกขึ้นเรื่อยๆ แขนยื่นไปคว้าน้องสาวที่จมอยู่เบื้องล่าง มือของเขาสัมผัสมือเล็กๆ ที่เย็นเยียบ แต่วินาทีนั้นเอง บางสิ่งลากเขาไปทางตรงข้าม แรงมาก เหมือนฝันร้ายทั้งชีวิตรวมตัวกันฉุดเขา เขากัดฟันแน่น กอดน้องไว้สุดแรง ผ้าห่มในมือสว่างจ้า จนทุกเงามืดรอบตัวเริ่มสลาย เสียงกรีดร้องของมือในบ่อน้ำดังก้องจนหูแทบแตก ธันวาหลับตาแน่น กอดน้องแนบอก แสงสุดท้ายระเบิดออกจากกายเขา จนทุกสิ่งเงียบลงทันที เมื่อทุกสิ่งเงียบ ราวกับโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว ธันวาลืมตาขึ้นช้าๆ เขาพบน้องสาวอยู่ในอ้อมแขน เปลือกตาของเธอกระพริบเบาๆ ริมฝีปากซีดเอ่ยเสียงแผ่ว พี่ เรารอดแล้วหรือ เขาพยักหน้าน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความอบอุ่นบางอย่างเริ่มแผ่ซ่าน บ่อน้ำนั้น หายไป เหลือเพียงพื้นแห้งสนิท ผนังรอบตัวกลายเป็นห้องว่าง แสงสว่างอ่อนโยนส่องลงมาจากด้านบน ธันวาลุกขึ้นช้าๆ อุ้มน้องไว้แนบอก ร่างกายทั้งสองยังเปียกชุ่ม แต่รู้สึกเหมือนได้รับการชำระล้าง แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากข้างหลัง เขาหันไป เห็นร่างหนึ่งเดินออกมาจากเงามืด เป็นชายวัยกลางคนเสื้อผ้าขาดรุงริง ตาแดงกล่ำด้วยน้ำตา มือข้างหนึ่งยื่นออกมาสั่นระริก ธันวา เพลง พ่อขอโทษ เสียงของชายคนนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เด็กชายยืนนิ่ง ใจเขาหนักอึ้งระหว่างความโกรธและความคิดถึง ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ แสงจากร่างเขาสว่างขึ้น จนเผยรอยแผลเก่าที่หน้าอก รอยเดียวกับที่แม่เคยบอกว่า พ่อได้มันจากการปกป้องครอบครัว ธันวาเบิ่งตามอง คำถามในใจเริ่มคลี่คลาย เขาเอ่ยเบาๆ พ่อ คือพ่อจริงๆ ใช่ไหม ชายคนนั้นพยักหน้า เขาทรุดลงกับพื้น กุมหน้าอย่างคนแบกบาปทั้งชีวิต พ่อพยายามกลับมา แต่พวกมันไม่ยอมปล่อย พ่อถูกขังอยู่ในโลกของเงา มองเห็นลูกทุกวัน แต่แตะต้องไม่ได้ ธันวาเงียบน้องสาวซบหน้ากับอกพี่ เธอกระซิบเบาๆ พี่ หนูอยากกลับบ้าน ประตูอีกบานหนึ่งปรากฏขึ้นข้างหน้า บานไม้เรียบๆไม่มีลวดลาย แต่กลับมีกลิ่นของบ้าน กลิ่นข้าวสุกกลิ่นดินหลังฝน และเสียงแม่ร้องเพลงเบาๆลอยออกมา ธันวาหันไปมองชายตรงหน้า แววตาของเขาเปี่ยมไปด้วยความรัก แต่ก็เต็มไปด้วยความเศร้า เขายิ้มทั้งน้ำตา ไปเถอะลูก ประตูบานนั้นคือทางออก ธันวาขมวดคิ้ว แล้วพ่อล่ะ ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น แสงในดวงตาเขาค่อยๆ จาง พ่อยังชดใช้ไม่หมด แต่ที่สำคัญที่สุด พ่อต้องแน่ใจว่าลูกได้ออกไป ธันวาสั่นหัว ไม่ เราจะไม่ทิ้งพ่อไว้ที่นี่ แต่ขณะนั้นเอง เสียงกระซิบเก่าก็เริ่มกลับมา กำแพงรอบตัวสั่นสะเทือน เงาดำเริ่มเลื้อยเข้ามาอีกครั้ง ชายคนนั้นก้าวไปยืนขวางหน้า ใบหน้าของเขาไม่เหลือความหวาดกลัว ไปซะลูก จงปกป้องแสงนั้นไว้ อย่าหันกลับมา ธันวากำมือน้องแน่น น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงบนพื้น เขาก้าวไปทางประตู พร้อมเสียงหัวใจที่เหมือนกำลังฉีกขาด มือของธันวากุมมือน้องสาวไว้แน่น ขาทั้งสองก้าวไปอย่างลังเล เสียงกรีดร้องของเงามืดดังระงมจากด้านหลัง ราวกับรู้ว่ากำลังจะสูญเสียเหยื่อสำคัญ แต่เด็กชายไม่หันกลับ หัวใจของเขาร้อนรุ่ม แต่คำของพ่อยังชัดเจน อย่าหันกลับมา บ้านประตูอยู่ตรงหน้า เมื่อเข้าใกล้ แสงจากประตูอุ่นจนสัมผัสได้ที่ผิวหนัง เสียงแม่ร้องเพลงยังคงแว่วเบาๆ เป็นเพลงกล่อมที่เขาเคยได้ยินเมื่อตอนยังเล็ก ธันวาหันไปมองน้องสาว เธอพยักหน้าเบาๆ ดวงตาแม้จะยังเปียกชื้น แต่เปล่งประกายแห่งความหวัง เขายื่นมืออีกข้างไปแตะลูกบิด แสงสว่างพุ่งออกมา อบอวลรอบตัว เหมือนมีอ้อมกอดอ่อนโยนโอบล้อม เบื้องหลังเงามืดเริ่มคำราม พ่อของเขาตะโกนเสียงดัง ธันวา ดูแลน้องให้ดี จงมีชีวิตที่ข้าพลาดไป เสียงประตูกลืนคำพูดประโยคนั้น ร่างของธันวาและน้องสาวถูกดึงเข้าสู่แสง เหมือนลมหายใจสุดท้ายของสถานที่นั้น กำแพงรอบข้างถล่มลง ทุกอย่างถูกกลืนด้วยความเงียบงัน แล้วทุกอย่างก็หายไป เด็กชายรู้สึกเหมือนลอยอยู่ในอากาศ แสงค่อยๆจางลง เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมของดินเปียกฝน เสียงนกร้องจิบจิบและสายลมอ่อนพัดผ่านผม เมื่อเขาลืมตาขึ้น เขากำลังนอนอยู่บนสนามหญ้าหน้าบ้านไม้หลังเก่า น้องสาวยังหลับสนิทในอ้อมแขน ท้องฟ้าสีทองยามเย็นทอดแสงผ่านใบไม้ และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากประตูบ้าน เสียงนั้นอบอุ่นและคุ้นเคย ธันวา เพลง ตื่นเถอะลูก แม่กลับมาแล้ว ธันวาหันขวับไปตามเสียงนั้น หัวใจเต้นถี่เหมือนจะทะลุออกจากอก ประตูบ้านไม้เปิดแง้ม เงาร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงธรณีประตู แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดลอดผ่านทำให้เห็นเส้นผมยาวสลวยของเธอ เธอก้าวออกมาช้าๆ เสียงฝีเท้าเบาแต่นุ่มนวล ใบหน้าของเธอ คือใบหน้าที่เขาจำได้ไม่ลืม ดวงตาอ่อนโยนรอยยิ้มที่อบอุ่นเกินบรรยาย แม่ของเขา แม่ แม่จริงๆเหรอ เสียงของธันวาสั่น เขาลุกขึ้นพาน้องสาวเข้าไปใกล้ หญิงคนนั้นทรุดตัวลง อ้าแขนรับเด็กทั้งสองเข้าสู่อ้อมกอด แขนของเธออุ่น อบอุ่นจนเด็กชายร้องไห้ออกมา น้ำตาไหลอาบแก้มหยดลงบนเสื้อแม่ เธอไม่พูดอะไร มีเพียงการลูบหัวเบาๆอย่างที่เคยทำ น้องสาวตื่นขึ้น เมื่อเห็นหน้าแม่เธอปล่อยเสียงสะอื้นเบาๆ แม่ หนูคิดถึงแม่ แม่ก็คิดถึงลูกเหมือนกัน เสียงของเธอเต็มไปด้วยความรักที่เก็บกดมาเนิ่นนาน ธันวาหลับตาลง ซุกใบหน้าในอกแม่ โลกทั้งใบดูเงียบลง สงบเหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้น แต่ทันใดนั้น สายลมเย็นก็พัดวูบเข้ามา กลิ่นควันและความชื้นจากใต้ดินแทรกเข้ามาในจมูก ธันวาชะงักลืมตาขึ้น เขาหันกลับไปมองลานหญ้าเบื้องหลัง ตรงจุดที่เขานอนเมื่อตะกี้ มีรอยเงาดำเล็กๆ รูปร่างคล้ายฝ่ามือ กดอยู่กับพื้นหญ้า เหมือนมีบางสิ่ง ยังตามมาไม่หมด แม่ลุกขึ้น สีหน้าเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อย รอยยิ้มยังคงอยู่แต่ในแววตาเริ่มมีบางอย่างปนเปื้อน เข้าไปในบ้านก่อนนะลูก อย่าเพิ่งออกมาจนกว่าแม่จะบอก ธันวาชะงัก มือเขายังจับมือน้องไว้แน่น น้องสาวจ้องมองเงานั้นเหมือนสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง และในวินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากใต้ลมหญ้า เรายังไม่จบ ธันวายืน อึ้ง เสียงกระซิบนั้นเย็นเยียบ ลอยแทรกมากับสายลม มันไม่ดัง แต่กลับฝังลึกเข้ากระดูก เขากำมือแน่น หันไปมองหน้าแม่ แววตาเธอยังคงนิ่งสงบ แต่บางอย่างในรอยยิ้มของเธอไม่เหมือนเดิม มันสวยเกินไป นิ่งเกินไป เหมือนไม่ใช่แม่ที่เขารู้จัก แม่ เสียงของธันวาเบาเหมือนลมหายใจ หญิงตรงหน้าเอียงศีรษะ รอยยิ้มของเธอยังค้างอยู่ แต่เงาบางอย่างหลังแผ่นหลังเธอกำลังกระเพื่อม น้องสาวเริ่มร้องไห้อีกครั้ง เธอซุกเข้ากับพี่ชาย พี่ นี่ไม่ใช่บ้าน ใช่ไหม ธันวากัดฟัน สมองเขาเตือนตลอดว่า สิ่งที่ดูสมบูรณ์แบบเกินไป มักซ่อนบางสิ่งไว้เสมอ เขาก้าวถอยหลัง ดวงตายังจับจ้องแม่ที่ยืนอยู่หน้าประตู เธอก้าวตาม ทุกก้าวของเธอไม่มีเสียง ราวกับเท้าไม่ได้แตะพื้นจริง เงาดำที่พื้นเริ่มขยาย รอบบ้านเงียบเกินไป ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงลม ทุกสิ่งหยุดนิ่ง แม่ แม่ตัวจริงของผมอยู่ไหน ธันวาถาม เสียงของเขาแข็งขึ้น หญิงคนนั้นหยุดเดิน รอยยิ้มจางหายไป แววตาเธอกลับกลวงเปล่าในทันที ริมฝีปากขยับช้าๆ เสียงแหบต่ำหลุดออกมา แม่ของเจ้า สละตัวเองเพื่อส่งเจ้ากลับมา และตอนนี้ เจ้าคือประตูวงใหม่ ทันใดนั้น บานประตูบ้านเปิดอ้าออกเอง ลมแรงพัดออกมาจากด้านใน ไม่ใช่ลมเย็นธรรมดา แต่มันคือกลิ่นเน่า กลิ่นเลือด กลิ่นความตาย ในความมืดหลังประตูนั้น มีตาคู่หนึ่งลืมขึ้น ดวงตาที่ไม่มีเปลือกตา จ้องตรงมาที่ธันวา และเสียงกระซิบเก่าก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนทุกถ้อยคำ เจ้าหนีออกมาได้ แต่เจ้าจะไม่มีวันหนีจากเรา ธันวาชะงัก มือที่จับน้องสาวเริ่มสั่น ลมหายใจขาดห้อง ดวงตาคู่นั้นในเงามืด ยังจ้องเขาไม่กระพริบ เหมือนจะดึงดูดเขาเข้าไป เหมือนมีแรงบางอย่างกำลังบังคับขาให้ก้าว น้องสาวกระชากแขนเขา อย่าเข้าไปพี่ หนูกลัว เสียงของเธอสั่น แต่มันช่วยดึงสติธันวากลับมา เขาหันขวับกอดน้องไว้แน่น เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบทิศ ล้อมรอบพวกเขาเหมือนพายุ คำพูดทิ่มแทงหัวใจ เจ้าคือกุญแจ เลือดของเจ้าเปิดประตูได้ แม่เจ้าจ่ายราคาแล้ว ต่อไปคือตาเจ้า พื้นใต้ฝ่าเท้าเริ่มสั่น หญ้าแห้งเริ่มไหม้ รอยแยกเล็กๆปรากฏตรงหน้าธันวา แสงแดงคล้ายลาวาไหลรินจากรอยแตก กลิ่นกำมะถันปะทะจมูก บ้านไม้ตรงหน้าเปลี่ยนสภาพผุพัง เปลวไฟลุกจากหน้าต่างทั้งสี่ แต่ร่างของแม่ยังคงยืนอยู่นิ่ง รอยยิ้มกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เต็มไปด้วยฟันแหลมที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ธันวาหันขวับ มองหาทางหนี แต่รอบตัวกลายเป็นทุ่งเถ้าถ่าน ต้นไม้ตายเรียบ ท้องฟ้ามืดลงจนแทบมองไม่เห็นอะไร เสียงหัวใจเต้นของเขาดังเกินกว่าจะทนไหว แต่ในหูของเขา เสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงปีศาจ ไม่ใช่เสียงเงา มันคือเสียงของแม่ เสียงจริงๆของแม่ ธันวา ฟังแม่นะลูก ความมืดจะหลอกเจ้าด้วยสิ่งที่เจ้ารัก แต่อย่าลืมว่า ความรักจริง ไม่เคยขอให้เจ้าทนอยู่กับความเจ็บปวด คำพูดนั้นพุ่งเข้าสู่ใจกลางของเขา เหมือนแสงสว่างเล็กๆ ลุกขึ้นในอก เขามองน้องสาวที่ยังตัวสั่น เธอคือสิ่งเดียวที่แน่แท้ พี่จะไม่เสียเธอไป เขากระซิบ และมือของธันวาก็ยกขึ้น หยิบผ้าห่มผืนนั้นที่ยังอยู่ในกระเป๋า แม้เปียกและขาดวิ่น แต่มันยังมีกลิ่นของบ้านจริงๆ อยู่ เขากางมันออก ผ้าห่มสะท้อนแสงขึ้นทันที เหมือนดูดเอาความมืดรอบตัวเข้าไป เปลวไฟรอบบ้านชะงัก รอยยิ้มของแม่ปลอม สั่นไหว ไม่ เสียงนั้นเปลี่ยนไป แหบแห้งและเต็มไปด้วยความโกรธ เงามืดพุ่งเข้าหาธันวา พุ่งเข้ามาเหมือนคลื่นทะเลมืด แต่เด็กชายไม่ถอย เขายกผ้าห่มขึ้นป้องกัน ร่างของเขาเรืองแสง และในวินาทีนั้นเอง ทั้งสนามถูกกลืนด้วยแสงสีขาวจ้า เสียงร้องของวิญญาณแตกกระจาย ทุกสิ่งหยุดนิ่งอีกครั้ง ธันวาหลับตา จับมือน้องแน่น และรอ ว่าเมื่อแสงนั้นจางลง พวกเขาจะอยู่ที่ไหนกันแน่ แสงสว่างค่อยๆจางลง ธันวาค่อยๆลืมตา ไม่มีกลิ่นเผาไหม้อีกต่อไป ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีเงามืด มีเพียงลมอ่อนๆพัดผ่านใบหน้า เขายืนอยู่กลางทุ่งหญ้าเขียวขจี น้องสาวยืนอยู่ข้างเขา จับมือแน่นรอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเธอ แสงแดดยามเช้าอบอุ่นไหลผ่านปลายผมของทั้งคู่ เบื้องหน้าเป็นหมู่บ้านเล็กๆ คุ้นตาและเต็มไปด้วยชีวิต เสียงเด็กหัวเราะดังมาจากสนาม กลิ่นข้าวสุกโชยผ่านสายลม มันคือบ้านจริงๆ ไม่ใช่ภาพลวงตาอีกต่อไป ธันวาหันมองรอบตัว ไม่มีบาดแผล ไม่มีฝันร้ายหลงเหลือ แต่ในใจเขายังคงจำ จำทุกเสียงทุกเงา และทุกความเสียสละ เขาหยิบผ้าห่มเก่าๆขึ้นมาแนบอก ยังคงรู้สึกถึงกลิ่นของแม่ แม้เธอจะจากไปเพื่อปกป้องเขา แต่ความรักของเธอยังคงห่มใจเขาไว้เสมอ แม่ เรากลับมาแล้ว เขาพูดเบาๆกับสายลม และรู้ว่ามันจะไปถึง ธันวาก้มลงผูกเชือกรองเท้าให้น้อง แล้วพาเธอเดินเข้าไปในหมู่บ้าน แต่ละก้าวมั่นคง ไม่ใช่เด็กชายที่เคยกลัวความมืดอีกต่อไป เขาโตขึ้น ด้วยแสงที่แม่มอบไว้ ด้วยรักที่ไม่มีวันตาย และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ เขาจะไม่มีวันเดินคนเดียวอีกแล้ว